สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ หมู่บ้านนักกีฬา
ครับ
ร้านฉิมข้าวแกง รู้จักไหมฉิมข้าวแกง
ไม่รู้จักฮะไอ้เพิ่งมาครั้งแรก
อยู่หลังโรงเรียนศรีพฤกษาหมู่บ้านนักกีฬา
กาแฟก็ไม่มีกินต้องพกมาจากข้างนอกนะ
ฮะ มีคุณจะพูดในร้านเขาเสียหาย มันมี
ก็วันนี้วัน อังคาร ที่10แล้วนะ
10แล้ว
10 กุมภาพันธ์
เราเลือกตั้งกันวันที่ไป
ยังนับคะแนนไม่เสร็จเลยนะ
แล้ว ฮะ
ยังนับคะแนนไม่เสร็จเลยนะ
ที่ไหนอ่ะ
ก็ยัง94 92% อยู่เลยนะ
เหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ที่ไหนนะไม่เสร็จอ่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ที่ผมรู้นี่คือชลบุรีเขตหนึ่ง
นี่ยังไม่ได้ข้อสรุปเท่าไหร่แต่ว่า
อันนี้
ญี่ปุ่นเนี่ย18นี่ก็จะเปิดประชุมสภาเลยนะเลือกตั้งพร้อมกันเนี่ย
เขาจบแล้ว
ค่อยเปิดประชุมสภา18เนี่ย
อันนั้นก็จบแล้วเราเนี่ยยังนับไม่เสร็จ
แล้วเรายังนับไม่เสร็จ
ที่รู้เนี่ยคือหนึ่งที่เขตหนึ่งชลบุรี
ครับ
อันนี้ยังไม่เสร็จ
นะฮะ เห็นก้าวไกลเห็นประชาชนเขาจะยื่น
ก็
ให้นับใหม่มันสัก10 เขต
10 เขต
10 เขต ไม่รู้ว่ามีผลอะไรหรือเปล่านะ
ประชาชนนี่หมายถึงว่าประชาชน
พรรคประชาชน
พรรคประชาชน
ครับ ก็ เขาก็บอกว่า แพ้ชนะเนี่ยมันยอมรับได้แต่ว่าถ้ามันทุจริตโกงกันเนี่ย ยอมรับไม่ได้
อะไรไม่ถูกระโกง
ก็ถ้ามันมีสิ่งไม่ผิดสิ่งผิดปกติอ่ะ
อะไร
เช่นบอกว่า ไอ้ อะไรนะสายอ่ะไม่พอบ้างพอเอาเชือกฟางมาเอาเชือกฟางมามัดอีก
ไอ cable tie
cable tie
cable tie เคเบิลเหมือนที่ชลบุรีเนี่ย
แล้ว
cable tie ไม่มี
มีที่เขาไปเจอ
มันไม่ได้มัดกล่องไงมันต้องมัดกล่อง
วางเต็ม เอาเชือกฟางมามัดเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่ามันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
และสำคัญชลบุรีนะไม่มีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
แล้วรองเลขาเมื่อคืนมาก็ ปาดเหงื่ออย่างเดียวอะ ไม่ <laughs> รู้จะทำยังไง
ไม่ปาดเหงื่อมันไม่พอคือมาพูดว่า บอกว่าไงรองเลขาธิการกกต
ไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของเลขามันทำงานกันยังไงวะ
เลย
คณะกรรมการการเลือกตั้งมันทำงานกันยังไงวะ
กรรมการประธานชื่ออะไรนะ
ฮะ
ประธานก็ชื่ออะไรนะ
ตะแหวงยังมังแหวงกันนะ
ไม่ใช่นะเลขา
นั่นเลขานี่ตะแหวง
ประธานนี่ประธาน
ประธานเพิ่งมาใหม่ผมยังไม่รู้เลย
เห็นไหม ประธานยังไม่มีคนรู้จักเลย
ว่าเพิ่งมาใหม่ เพิ่งมาใหม่
ก็เราคุยกันตอนที่เขาประชุมกันอยู่นะเขายังไม่สรุปว่า เขตหนึ่งชลบุรีนี้จะเอายังไงนะครับนะแต่ว่าเป็นเขตที่
สุดท้ายกันนะ
ปะทะกันสองฝ่ายอ่ะ
คือปะทะกันชัดเจนระหว่าง
วิกฤต สุชาติ
พรรค
สุชาติ
ภูมิใจไทยภูมิใจไทย
ชมกลิ่นกับไอซ์รัชนก
เหรอ
ตั้งแต่วันสมัครแล้ว
ไอ้ไม่เกี่ยวเลย
ก็ไอซ์ก็ไปหาเสียงที่นั่นอ่ะวันสมัครเห็นไหม
ไอ้ก็ลงบัญชีรายชื่อ
เขาไปหาเสียงช่วยผู้สมัครวันนั้นน่ะเห็นไหมที่โดนคนชลบุรีโฮอ่ะ
อันนั้นมันเจตนาต้องการที่จะไปสื่อสารว่าเอ้ยมันประกันสังคมเอายังไง
ก็ไม่รู้แหละนั่นแหละก็ปะทะกันระหว่าง สุชาติชมกลิ่นกับประชาชนประชาชนแล้วกันนะเพราะว่าสุชาติเขาก็ เป็นจำเลยอยู่เหมือนกันนะ
แต่ว่าคือถ้าอ้างอิงผลการนับคะแนนเนี่ยนะ
ครับ
สุชาติชมกลิ่นมาในเขตเลือกตั้งนี้
ก็แน่นอนละมาทั้งจังหวัดอะ
มาทั้งจังหวัดทีนี้มันจะ นับคะแนนใหม่เนี่ยมันจะพลิกเป็นยังไง
ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรหรือเปล่า
มีแน่นอนมีแน่นอน
ชลบุรีครั้งที่แล้วเนี่ยมันของส้มทั้งจังหวัดไง
ส้มทั้งจังหวัดแล้วคราวนี้
ครั้งนี้เป็นน้ำเงินทั้งจังหวัด
น้ำเงินทั้งจังหวัด
ใช่
แสดงว่า
เขาสองฝ่ายก็มารวมกันเนี่ย
แสดงว่าเขตเลือกตั้ง
ระหว่าง ชมกลิ่นกับ ชมกลิ่นกับ ลูกกำนันเปาะ สนธยาคุณปลื้ม
วิทยาคุณปลื้ม
วิทยาก็เป็นนายกอยู่แล้วผูกขาดอยู่หลายสมัยแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามีผลแต่ว่าไม่น่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งเท่าไหร่นะเห็นว่ากกตบอกว่า113เขตที่มีการร้องเนี่ย
113เขตไม่มีผลต่อสูตรการตั้งรัฐบาล
ก็193อาจจะลดลงถ้าเกิดว่ามีปัญหาที่ไหน
190 สมมติเหลือ95 195
193มันจะลดลง195ลดลงสัก5ตำแหน่งอ่ะ
ลดลง
187 189ก็ยังไม่มีผล
ก็ไม่ได้มีผลต่อสูตรในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
เพียงว่าตัวเลขของพรรคมันเปลี่ยนไป
ครับ ทีนี้มันก็มีหลายสูตร ตอนนี้ก็สูตรหนึ่งพรรคเล็กก็กระดี้กระดาหน่อย
ก็เห็นบางคนไปปรากฏตัวแล้วไปแสดงความยินดี
ไปแสดงความยินดี
กับคุณอนุทิน
มีเสียงหนึ่งก็ไป
เสียงเดียวนะ
เสียงเดียวก็ไป แต่ว่าหลายพรรคก็ยังสงวนท่าที
อ๋อ
อย่างคุณตรีนุชนี่เขาก็5 เสียงเขาก็สงวนท่าที
ก็มันไม่ควรแสดงอาการ
ใช่
ไม่ควรแสดงอาการเหมือนกันกับ พรรคอื่นๆเช่นว่าพรรคประชาชาติเขาก็ยังไม่มีท่าทีอะไรนะ หรือว่าพรรคไทยรวมพลัง
ครับ
ก็ยังไม่มีท่าทีอะไร
ก็สรุปว่าอาจจะมี4 สูตรใช่ไหม
สี่สูตรเลยเหรอ
4 สูตร
ผมนั่งนับถ้าสี่สูตรเนี่ยมันโอ้มันยังไงวะ
4 สูตรก็คือ
สูตรแรกอ่ะสูตรแรก
สูตรแรกน้ำเงิน
น้ำเงิน
บวกแดง
บวกแดง
บวกเขียวอ่ะ
บวกเขียว
จบเลยเนี่ย
คือหมายถึงว่า
300เท่าไหร่
ภูมิใจไทยเพื่อไทย พลังประชารัฐเอาแค่นี้พอ
ไม่ใช่พลังประชารัฐที่กล้าทำ
กล้าทำกล้าทำ เอาแค่สามพรรคก่อนพรรคเล็กพรรคน้อยว่ากัน จะดึงมากี่พรรค
ไอ้นี่ก็เกือบ 300กว่า300กว่าแล้วเนี่ย
300กว่าแล้ว325แล้ว
แต่ถ้าสูตรนี้ในแง่ยุทธศาสตร์ ของการเมืองเนี่ย มันก็เหมือนไปติดปีกให้กับแดงซึ่งเป็นคู่กัดกันนะ
คู่กัดกันอยู่
น้ำเงินกับแดงนี่เขาก็กัดกันมาเป็นร่วมรัฐบาลเสร็จโดนไล่ออกจากรัฐบาลแต่เขาก็ชิงลาออกก่อนนะ แต่ก็
คือชิงลาออกก่อนที่เขาจะยึดมหาไทยยึดมหาไทยคืน
โดน ปรับครม. ก็อันนี้เขาก็ ทั้งเขากระโดงทั้งอะไรนี่ตอนที่เขาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็เล่นปี้กันหนัก
มีทั้งเขากระโดงมีทั้งสนามกอล์ฟมีทั้งสนามกอล์ฟอันพายสนามกอล์ฟอนุทิน
อันพาย ไม่ใช่สนามกอล์ฟไอ้นั่นน่ะไอ้ทาง
ถนนเข้าสนามกอล์ฟไง
ถนน มันเป็นถนนที่ ลำตะคองอะนะ ที่เครื่องบินลงขึ้นลงได้อ่ะ
นั่นแหละ
มันมีจังหวะที่เครื่องบินลงแล้วก็รถ บกก็จะเดินผ่านตัดอยู่ตรงนั้น
เอา ว่าสองพรรคนี้เขามีทำติ้งรองกันอยู่ ทำติ้งรองกันอยู่จะร่วมกันได้ไหมในเวลานี้
ในแง่ยุทธศาสตร์เนี่ย มัน ก็อาจจะต้องคิดหนักหน่อยว่าถ้าไปติดปีกให้กับแดงหรือเปล่า แล้วสูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่ง
แล้วสูตรสอง
สูตรสอง
ก็คือ แดงอ่ะ
แดง
เอาแดงยังแดงอยู่นะ
ยังมีแดงอยู่
มีแดงแต่ว่าไม่เอาเขียว
ไม่เอาเขียว
เอาเป็นพรรคเล็ก
ก็คือภูมิใจไทยเพื่อไทยแล้วก็บวกพรรคเล็ก
ประชาชาติ
ประชาเล็กพรรคเล็กก็ประชาชาติบ้าง
มีประชาชาติมีไทยรวมพลัง
ไทยรวมพลัง อันนี้คร่าวๆก่อนเอา
อันนี้ก็ประมาณ 100 200ไม่ถึง 30ไม่ถึง 300ไม่ถึง300ก็เป็นรัฐบาลที่
อาจจะมีอาจ 280 280 280กว่า
ยังได้อยู่แล้ว
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้แต่ว่าถ้าคุณอนุทินเข้าประชุมหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยติด1 ใน 3ของคน ที่ไม่เข้าร่วมประชุมนะ
90%
<laughs> ลุงป้อมอันดับหนึ่งใช่ไหมอันดับสองใครอันดับสามคุณอนุทิน
นั่นแหละนะ
นั่นแหละถ้าคุณอนุทินเขาเข้าบ่อยๆก็ไม่เป็นปัญหาอะไรหรอก
สูตรที่สาม
ขวดที่สามตัดแดงออก
ตัดแดงออก
เหลือกล้าทำเหลือน้ำเงินเขียวแล้วก็พรรคเล็ก
พรรคเล็ก ยังไม่มีประชาธิปัตย์นะ
ประชาธิปัตย์เนี่ยถ้ามีเขียวย้ายปัตย์ผมก็ยังเชื่อในคุณอภิสิทธิ์ว่าจะไม่เข้าร่วม
ถ้ามีเขียวก็ไม่ร่วมอยู่แล้ว
เขาไม่ร่วมเขาก็ยืนยันอยู่
แต่มันอาจจะมีอีกสูตรหนึ่งว่า ภูมิใจไทย อาจจะมีประชาธิปัตย์แจมไปด้วยและพรรคเล็ก
พอไหม
แล้วก็ไม่มีพอ
มันก็ปริมๆมาเนี่ย
ก็ปริมหน่อยไม่เป็นไรก็เอากล้วยไปดิ
คือตอนนี้ พรรคแกนนำรู้สึกจะคิดว่าให้ตำแหน่งประธานสภาคุณอภิสิทธิ์ไหม เพื่อจะได้ปิดปากในสภา
เลย ปิดได้ประธานโอ้วางตัวเป็นกลางประธานวางตัวเป็นกลาง
ประธาน อภิปรายไม่ได้ไง
มันไม่เกี่ยวมันวางตัวเป็นกลางลูกทีมว่าไปสิ
ก็ไม่ใช่ลูกทีมกับคุณอภิสิทธิ์อภิปรายกับลูกทีมอภิปรายมันคนละ
เป็นเรื่องของพรรค คนละลีลาคนละอารมณ์คนละเหตุคนละผลกัน
feel กันเลยคนละ feel กันเลย ความน่าเชื่อถือความอะไรเนี่ยมันต่างกันเยอะ
ก็เข้าใจได้นะเข้าใจได้แต่ว่าในความเป็นประธานเนี่ยมันต้องเป็นกลาง
ก็เข้าใจไงเขาก็เลยไปวางไว้บนหิ้งไง
เอามาเพื่อที่จะปิดปาก
เพื่อจะได้ไม่ต้อง
ไม่ต้องมา
มาตั้งแรงกับเพื่อรัฐบาลมากมายนะ
ไม่ต้องมาเสียดสีแทงใจกันอยู่
ครับ ถ้าประชาธิปไตยถ้าน้ำเงินฟ้าพรรคเล็กเท่าไหร่22บวก 193 110
น้ำเงินฟ้าพรรคเล็ก ได้อยู่มันได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ขอบใจขอบใจ
ก็อาจจะปริมๆนิดนึง
มีคนเสิร์ฟ <laughs> มีคนเสิร์ฟน้ำ
นะปริมๆนิดนึงอันนี้สี่สูตรแล้วใช่ไหม
ตีดูแล้ว
มีสูตรใหม่นะ
ตีดูแล้ว
อีกสูตรหนึ่งก็ ไอ้นี่ ส้มก็จะยอมอ่ะ5 สูตรแล้วนะเนี่ยบอกว่า4 สูตรนี่ 5 สูตรแล้วนะ
ส้ม คืออะไรอ่ะ
น้ำเงินกับส้มไง
โอ้ไม่มี
เห็นชิจนกบอกกันติดต่ออยู่
ไม่มีสูตรนี้ไม่มี
ชิจนกเองเป็นคนบอกอ่ะ
เอาสูตรนี้ไม่มีคืออาจติดต่อกันแต่ว่าสูตรนี้ไม่เกิด
ว่าก็ติดต่อส้มอยู่ เพราะว่าส้มก็ไม่เอาอนุทินไงไม่โหวตให้อนุทิน
ส้มก็ไม่เอาอยู่แล้วเขาบอก เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ฟังหัวหน้าพรรคพูดนะ หัวหน้าพรรคเนี่ยไปพูด
เทง
เท้งเนี่ยไปพูดที่ รายการของสรยุทธ์ นอกจอคุยนอกจอ
ครับ
เขายืนยันว่าไม่ร่วม
นั่นแหละไม่ร่วม ก็5 สูตรเราพูดถึงสูตรนะเราไม่ได้พูดถึงว่าท่าทีเป็นยังไง
ก็ไม่รู้ท่าทีว่ากันแต่ว่านี่คือสูตรความน่าจะเป็น
5 สูตร คือถ้าน้ำเงินส้ม2 พรรคจบ
แต่ว่าเราต้องฟันธงว่าน่าจะเป็นสูตรไหน
ผมว่านะ ตอนนี้สูตรน้ำเงินแดงนี่มาแรง
น้ำเงินแดง น้ำเงินแดงเนี่ยมี
ไม่รู้ใครปล่อยหรือว่ามันปล่อยมาเอง
น้ำ เงินแดงนี่มีเขียวไหม
ก็นี่ เขียวเห็นว่าล่าสุดเนี่ยน้ำเงินก็ไม่เอาเขียวก็บอกไปเบียดเขาหลายพื้นที่
ก็หลายพื้นที่เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะบอกว่า
เฮ้ยพื้นที่นี้ขอนะ
มันต่อสู้ไม่เข้มข้นสู้แต่ไม่เข้มข้นนะ
อย่างสุพรรณนี่ขอนะ
สุพรรณขอนะหลายจังหวัดทางเหนือทางอีสานขอนะ
อะไรเงี้ย แต่ไม่ยอมกันเนี่ย
หรือว่าทางภาคใต้บางเขตก็ขอกันแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่นั่นแหละปัญหาว่า
มันอันนี้คือมันเป็นปัญหาที่มันคลางแคลงใจอยู่ว่ามันจะเอามาร่วมไหม
คือถ้าร่วมนี่ครั้งหน้าเนี่ย คือ ธรรมนัสเนี่ยเขาเป็นคนถึงลูกถึงคนไง
ถึงลูก
แล้วเขามีอำนาจตรงไหนก็ใช้หมดอ่ะ
เลย
เขาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอ่ะ ไปตรวจราชการที่ เชียงราย เช้าผู้ว่าโอ้มากันทั้งจังหวัดมาต้อนรับ พอเย็นก็หาเสียงต่อ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันมี แล้วเป็นรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยไป
คือรัฐมนตรีไปผู้ว่าต้องมาอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวว่าพรรคไหนนะ
ไม่ใช่ แล้วช่วงหาเสียงอ่ะคุณไปอย่างนั้นอ่ะ หรือว่าอย่างไปที่ลำตะคองไอ้ลำสีคิ้ว
มันนอกเวลาราชการ
นั่งเครื่องบินอ้าวไม่ใช่ก็นั่งฮอไป
นอกเวลา
ตัวราชการงานด่วนเหลือเกินเรื่องนมเรื่องนม
นม
เรื่องนมราคาถูกเนี่ย เสร็จแล้วก็หาเสียงต่อ เสร็จแล้วก็ปราศัยขึ้นเวทีสีคิ้วปราศัยใหญ่
ตอนไปเนี่ยไปรถอะไร
ไปเครื่องไงไปฮอ
ไปเครื่องของราชการหรือไปเครื่อง
มันมีเครื่องส่วนตัวไหมล่ะ
เอา
มันมีฮอราชการ
ธรรมนัส ธรรมนัสก็มีอยู่แล้ว
มี
มีเครื่องบิน
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มีเหรอ
เอาที่จอดอยู่สนามบินอ่ะ
มีแต่อนุทินกับสุริยะเนี่ยแหละ
อันมี
แต่สุริยะเนี่ยใช้ได้แค่ 30%
ทำไม
แค่30 ล้าน
ก็ขอน้องดิ
ซื้อมา800 ล้านเขาใช้แค่30 ล้าน
ขอน้องว่าขอใช้หน่อยขอใช้หน่อยขอใช้หน่อย
ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ แต่อนุทินอ่ะโอ้พูดนี่เขาใช้อยู่แล้วปกติไปไหนมาไหนเนี่ย
อืม เขาใช้
ก็ธรรมนัสไม่มียังไม่มีนะ
แต่เขาบอกว่ามีนะ
มีทำไมไม่ใช้อ่ะ
มีใช้
ทำไมไม่ใช้อ่ะ
ใช้แต่ว่า
ทำไมต้องใช้ของหลวงไปอ่ะ
ก็ของหลวงเมียใช้
ไม่ใช่คุณจะขี้เหนียวอะไรขนาดนั้นน้ำมันไปสีคิ้วมันไม่ได้เยอะ
ข้าวปลาอาหารก็ยังพึ่งเมียอยู่เลยก็ปลาใสที่
เห็น ว่าเกาะเมียกิน
สะเดาก็เมียกินก็พูดอยู่เนี่ย
ตอนนี้ถ้า ธรรมนัสเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ย เขาจะอาละวาดนะ เขาจะมีท่าทียังไง
มีอะไรอาละวาด
ไม่รู้ดิเขา
มันทุกเรื่องอาละวาดมาเข้าตัวหมดอ่ะ
กุมความลับอะไรไว้ไหม
มีความลับมีแต่ว่า พูดมาพูดมีคนแฉเรื่องตัวเองเข้าตัวเอง มึงอยู่นิ่งๆได้ไหม
เพราะว่า คุณ เดชอิศขาวทองปราศัยที่
สะเดา
สงขลา
สะเดา
บอกว่า
พรรคการเมืองบางพรรค
พรรคการเมืองบางพรรคตั้งขึ้นมาเพื่อโกง
พรรคไหน
ก็ไม่รู้ว่าธรรมนัสก็เช็ดเหงื่อเนี่ย
พรรคไหนตั้งขึ้นมาเพื่อโกง
พอเดชอิศพูดก็ธรรมนัสก็เช็ดเหงื่อ
ทำแล้วก็เช็ดเหงื่อ มันด่ากูเหรอวะ
จริงๆเดชอิศเนี่ยเขา ก็จะลงตอนนั้นนะย้ายไปนั่นแหละแต่ก็มีเงื่อนไขจากบ้านใหญ่บุรีรัมย์บอกว่า ถ้า เดชอิศลงเขาไม่ให้ร่วมรัฐบาล ก็ไปด่าก็เยอะนี่
เลย
ตั้งแต่เขาเป็นน้ำปีช่วยมาไทยเขากระโดงบ้างอะไรบ้างเล่นจะหนักเลย
จะ โอเอ็กอาร์เอ็กอาร์แม่งกูจะยึดเขากระโดงไปใน3
เอ็กอาร์เลย
วัน
<laughs> นี่ผ่านมา 3-4 เดือนแล้วกูยังไม่เห็นมันจะ
เขาหลุดจากรัฐมนตรีได้ก่อนทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรเลย <laughs> มันเกิน3 วันเลยถือว่าเป็นน่ะ ก็เป็นอยู่เดือนกว่าๆนะ ก็3 สูตรเนี้ย5 สูตรเนี้ย
ห้าแล้วอ่ะ
5 สูตรแล้ว นั้นท่าน ผู้ชมเห็นว่าไงท่านชอบสูตรไหน
ฮะ
แต่ผมว่าหลายคนก็ไม่ถูกใจทักสูตรนะ
ผมชอบสูตรของบางสูตรแต่ไม่บอกวันนี้
สูตรอะไร สูตรบาริต้า อ่ะก็ติดตามนะว่า สูตร5สูตรเนี่ยมันจะเข้าสูตรไหน
แต่สุดท้ายคือต้องรอผลการเลือกตั้งอยู่ดี
ก็ต้องรอประกาศผลก่อนรับรองภายใน30วัน
ให้ คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยต้องรับรองบัญชีรายชื่อใน30วัน เขตใน60วัน
ครับ ก็อาจจะรับรองสักส่วนหนึ่งก่อน
ให้ได้ 95% อันนี้ประชุมได้
แล้วค่อยสอยทีหลังก็ได้มันจะไปรออะไรอยู่ล่ะ
เขาก็รอเขามีกรอบเวลาของเขาอ่ะก็คณะกรรมการการเลือกตั้งเขา
คุณก็สอยทีหลังก็ได้
มีกติกาเขามีมารยาททางการเมือง คณะกรรมการการเลือกตั้งถามตะแหวงดูดิ
คือชุดนี้เนี่ยคนที่เละที่สุดเนี่ยคือน้าแหวง
น้าแหวงเนี่ยไม่ใช่บอร์ดกกตนะเป็นเลขากกต
เป็นเลขาออกรับหน้าทุกเรื่อง
คือเลขาสำนักงาน
ถ้าแกไม่แจกเบอร์
นะ
รองเลขาอะไรเลยนะ
ก็ไม่รู้เขาบอกไม่มีอ่ะ รองเลขาบอกว่าไม่มีเบอร์ติดต่อ
นั่งยืนเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อตอนเช้าผู้ว่าต้องเอาออกไปอาบน้ำก่อน <laughs> ผู้ว่าเข้ามาบอกขอตัวไปอาบน้ำก่อน มาอยู่ทั้งคืนชาวบ้านเงยทั้งคืนไม่ยอมไปไหน
แต่ว่า ผมดูนะกกตชุดนี้ก็ยังทำงานไม่ work ไม่ 100%
ผมชุดไหนๆผมว่าถ้าชุด
เอาชุดแรกไง
คุณยุวรัตน์กมลเวชชุดนั้นล่ะ
ชุดแรก 5 ทุ่มยังมาประชุมแถลงข่าวอยู่
เดี๋ยวสอยเดี๋ยวสอยเดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดงอ่ะ
5 ทุ่มนะ ยังมีการประชุม
ครับ
ยังมาแถลงข่าวผลการประชุมอยู่เลย
แล้วนักข่าวไปเฝ้าหน้ากกตนี่มีข่าวทุกวัน
<laughs> มีตลอด
ไม่ใช่ว่าไปแล้ว ประชุม ยังไม่เสร็จประชุมยังไม่สรุปยังไม่ไอ้นู่นเดี๋ยวใบแดงเขตนั่นใบแดงเขตนี่ใบแดงเขตนั่น คืออย่างนั้นอ่ะแต่ทำงานจริงเพราะอย่างเงี้ยมันหนักกว่า
แต่ว่าจริง
ครั้งก่อนนู้นนะ ครั้งนี้เนี่ยโอ้โหมันชื่อเสียงปูพรมกันทั่วประเทศอ่ะ
หนักกว่าสมัยวาสนา
อ้าวหนักกว่า
แล้ว
หนักกว่าเยอะ ขนาด จังหวัดที่ไม่เคยรับเงินรับทองนี่ ก็รับกันสนุกสนาน
เห็นไหมล่ะมีหลักฐานไหม
ชุมพรสุราษฎร์นคร
มีหลักฐานเหรอ
สงขลา ก็ไม่มีเราก็มีผมก็ไปยื่นกกตแล้วแต่ว่า
ก็นั่นแหละมันไม่มีหลักฐาน
พรรคพวกก็มาเล่าให้ฟังไงเขารับมาแล้วไง
แล้ว
ถ้าใครมันจะรับใครมันจะบอกล่ะ
คือคนที่รับตังค์มาแล้วมาเล่าให้ฟัง
มาเล่าให้ฟัง
มันคนที่รับตังค์มาแล้วรู้ไหมว่าขายเสียงก็ผิด
เขาก็รู้ไงก็ถึงไม่ให้หลักฐาน
แล้ว
แต่ถ้าเขารู้ว่ามีหลักฐานอย่างนั้นเขาก็ให้มาแล้วไง คือเลือกตั้งครั้งนี้มันหนักสุดแล้วนะครับเพราะว่าผมประเมินนะส่วนตัวนะ ถ้า100เนี่ยเขาใช้เขตละ70-80 ล้านเนี่ย
70-80 ล้าน
เขตหนึ่งนะอย่างนครบอก70-80 ล้านต่อเขต
ก็บางเขตบางเขต
เขตที่เขาเอาอะสมมุติว่า อ่ะตีว่าเขาตั้งไว้100นึงเขาต้องยิง150ใช่ไหม
ไม่เขาจะเอาเขาคือใคร
เขาพรรคการเมืองอะ
พรรคไหนอะ
เราก็สมมุติเอาไง
เอาละ
สมมุติว่าพรรคนี้ต้องการ100นึง เขาก็ต้องยิง150เหมือนว่าต้องการ 30,000ใช่ไหมก็ต้องยิง 60,000
60,000
หรือ 50,000
คือหวังผล 50%
หวังผล 50% ก็ถ้าเอาตั้งไว้100ก็ 7-80 7-8 พันนะ150ก็หมื่นกว่า
ไม่ผมสนใจที่ขอนแก่นอยู่เขตตรงนี้
หมื่นกว่าเนี่ยเดี๋ยวนะหมื่นกว่าเนี่ยผมสรุปรวม 3-4 พรรคที่มีข่าวว่าใช้เงินเยอะเนี่ยผมรวมแล้วเนี่ยผมว่ามันสัก 30,000 ล้าน
30,000 ล้าน
30,000 ล้านเฉพาะเงินใต้ดินนะ ที่ไม่นับเงินไม่ได้นับเงินบนดินที่ก็หาเสียงกันทั่วไปค่าป้ายค่า
รถแห่
รถแห่ค่าอาสาสมัครค่าผู้ช่วยหาเสียง
ผู้ช่วยหาเสียงต้องจ่ายตังค์ไหม
ก็ต้องจ่ายดิ
เหรอไม่เขามีอัตราอยู่ แค่300ต่อวันนะ
ถ้าคุณสุภจีก็ได้300อ่ะ
ก็300ต่อวันไง
นะ
แล้วก็มีค่าตอบแทนให้ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยวันละ300
ณัฐวุฒิก็300อ่ะ
300หมดทุกคน
ไม่ใช่โอนกันเป็นล้านอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่เห็นแต่ว่าอัตรามันมีอยู่ผู้ช่วยหาเสียงแค่นี้เอง
จะทำเหมือนเป็นผู้สมัครเป็นแคนดิเดตเลยนะบางคน
ฮะใครอ่ะบางคน
อย่างคุณสุภจีเนี่ย
สุภจีก็เป็นแคนดิเดตนายก
ไม่ได้เป็น
ฮะ
ก็ไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวคุณศรีศักดิ์กับคุณอนุทิน
เอาเลย
แต่ทำเหมือนว่าเป็นแคนดิเดตอะรู้หมดทุกเรื่องโปรเจกต์
ก็เขาอาจจะเป็นคนร่วมในการยกร่างไงยกร่างนโยบายนู่นนี่
มันไม่มีในนโยบายไงนโยบายมีอยู่8 ข้อ แต่ว่าโปรเจกต์เยอะไปหมดไปแล้วขึ้นเวที ถ้าไม่มีนโยบายแล้วไปขับเคลื่อน ได้ไหม ผมเห็นคุณพิพัฒน์เอง
ก็วางตัวเป็นผู้ช่วยหาเสียงไงเขาแต่งตั้งกันเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พรรค
ไม่ใช่ว่าไอ้พรรคที่ไม่มีนโยบายเนี่ย ไม่ได้เขียนนโยบายก็ไปทำงานได้ไหมก็ไปทำอย่างเช่น
โดยปกติมันต้องแจ้งกกต.
ไม่ใช่ถ้าเขาเป็นรัฐบาลแล้วเขาก็ทำสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในนโยบายได้ไหม
ไม่อยู่นโยบาย มันแยกให้ออกกับนโยบายรัฐบาลหรือนโยบายของพรรคการเมือง
ก็นโยบายพรรคเวลาหาเสียงไงแล้วมันไม่ได้อยู่อะ อย่างคุณพิพัฒน์แกไปหาเสียงภาคใต้แกก็บอกว่าแลนบริดจ์ สะพานสมุย ดอนสักขนอม สตูลเปอริสสะพานสตูลเปอริส คนก็บอกว่าเอ้ยสะพานสตูลเปอริสเนี่ย2 ปีที่แล้วคุณอนุทินก็ไปปราศัยอยู่นะว่าจะทำสะพาน
เขาก็มาเขียนว่า ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน มันก็รวมหมดนะโครงสร้างพื้นฐานอะไรไม่รู้ถนนหนทางอะไรต่างๆมันรวมหมดเลย
รวมหมด เนี่ยมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์เข้าร่วมนะประชาธิปัตย์เขาไม่เอาแลนบิด บุญภูมิใจไทยดันแลนบิดเนี่ย มันจะร่วมกันได้ไหม
มัน อันนั้นเป็นรายละเอียดแล้ว รายละเอียดมันไม่ใช่อยู่ในนโยบายที่จะแถลง
แต่
นโยบายรวมนโยบาย
คือไม่เอาเทาคือ
ไม่เอาเทาแต่ว่านโยบายรวมก็แถลงก็คือว่านโยบายของรัฐบาลชุดนี้ อาจจะเขียนกว้างๆว่าปรับปรุงโครงสร้างขั้นพื้นฐานของประเทศนี้ให้ได้มาตรฐานสากล
ครับ สรุปนิดนะว่า5สูตรที่เราพูดกันเนี่ย
สูตรแรก
น้ำเงิน-แดงเขียว นี่ก็ดูมั่นคงแต่ว่า ในสภาจะมั่นคงหรือเปล่าไม่รู้เสียงเยอะ
เสียงเกิน300
เกิน300แต่ไม่ใช่ว่าเป็นรัฐบาลที่มั่นคง
ประมาณ 320 ประมาณ 300 325
จะเป็นรัฐบาลที่มั่นคงเสมอไป เสียงในสภาเนี่ย คนก็บอกว่าถ้าเกิดภูมิใจไทยก็ เอ้ยถ้าเกิดเพื่อไทยก็ยกเขาออก มันก็เสี่ยง
ไม่ยากใครๆก็อยากเป็นรัฐบาล มึงยกไปเลยยินดีให้ยก
สูตรสอง สูตรสองน้ำเงิน-แดงพรรคเล็ก
น้ำเงิน-แดงพรรคเล็ก
สูตรสาม น้ำเงินเขียว
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่เอา
พรรคเล็ก
พรรคเล็กรวมพรรคเล็ก
พอนะ สูตรสาม น้ำเงิน-แดง ฟ้า
น้ำเงิน-แดงฟ้า น้ำเงิน-แดงฟ้า แดงกับฟ้าจะลงกันไหม
เขาไม่มีเงื่อนไขนี่ก็บอกว่าถ้าไม่อยู่ภายใต้การครอบงำของใคร
อย่าลืม
คุณทักษิณอยู่ในคุกอยู่
ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยต่อสู้กับแดงมา20 ปีแพ้ทุกครั้ง
ก็จะเสียมวลชนไปพอสมควร
ก็ใช่ดิ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ผิดคำพูดเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ผิดคำพูดเนี่ยก็บอกว่าถ้าพิสูจน์แล้ว ไม่มีใครชักใยอยู่เบื้องหลัง
แล้วใครพิสูจน์
คุณอภิสิทธิ์ไง
ไม่ใครเป็นคนพิสูจน์ว่าไม่
คุณอภิสิทธิ์ไง
เหรอ
ก็เขาบอกว่าเขียวพรรคเทาก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรเขาก็แค่บอกพรรคเทา แล้วก็
สูตรที่
สูตรที่ห้า
5
น้ำเงินส้ม
น้ำเงินส้มสูตรนี้ไม่มี
ก็ตั้งเป็นสูตรไว้ไง
ไม่มีสูตรนี้ไม่เกิด สูตรนี้เป็นสูตรที่ ล่มตั้งแต่คิดแล้ว
<laughs> ติดตามกันนะว่า สูตรไหนจะเข้าเป้านะครับอาจจะมีสูตรใหม่ไหม
ก็เดี๋ยวค่อยมาพูดกันทุกวัน
ครับ
พูดกันทุกวันแล้วก็จะอัปเดตข่าวสารข้อมูลให้ได้รับชมกันทุกวันนะ
ครับ นี่ลาไปก่อนนะ
สวัสดีครับ